การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับก็จะเปิดโอกาสให้ วิชาชีพหลายสาขานะครับเริ่มมีความตื่นตัวในการกำหนดมาตรฐานที่เป็นสากลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีกลุ่มธุรกิจค้าปลีกที่เริ่มเดินหน้าในการจัดทำโครงการสร้างมาตรฐานอาชีพค้าปลีกด้วยนะครับซึ่งประเด็นนี้นะครับดร.อภิสารวานิชนะครับคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ย
ค่ะ
มีมุมมองอย่างไรนะครับ ลองไปติดตามชมนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้จะมาคุยเรื่องค้าปลีกในอาเซียนนะครับ ที่ต้องมาคุยเพราะว่าเราในอาเซียนเนี่ยก็เปิดเสรีในหลาย ๆ เรื่องนะครับทั้งเรื่องของการค้า สินค้าเกษตรสินค้าอุตสาหกรรมภาคบริการการเคลื่อนย้ายแรงงานการเคลื่อนย้ายทุน ค้าปลีกก็เป็นหนึ่งในภาคบริการนะครับที่อาเซียนจะต้องเปิด ในนี้ในการเปิดก็มีหลายมิตินะครับแม้อาจจะเปิดเรื่องของการให้ไปตั้งบริษัทค้าส่งค้าปลีกในประเทศอาเซียน ซึ่งไทยก็เปิดเหมือนกันนะครับแต่มิติที่เราอยากคุยก็คือว่า สุดท้ายและเป้าหมายปลายทางของอาเซียนคืออะไรสุดท้ายเป้าหมายปลายทางของอาเซียนนี่ก็คือการที่จะต้องมีมาตรฐานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรสินค้าอุตสาหกรรมหรือแม้กระทั่งสินค้าภาคบริการ วันนี้ ค้าปลีกก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่อาเซียนคุยกัน เพื่อจะได้มีมาตรฐานร่วมกัน ขณะนี้ประเทศสิงคโปร์ได้จัดทำมาตรฐานวิชาชีพของธุรกิจค้าปลีกเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ทำเสร็จแล้วประเทศไทยกำลังดำเนินการจัดทำอยู่นะครับวันนี้ จะได้มาคุยกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมีการประชุมเพื่อจะรับรอง นะครับวิชาชีพของค้าปลีกในประเทศไทยผมเข้าใจว่าประเทศไทยแล้วก็ประเทศมาเลเซียกับอินโดนีเซียก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ วิชาชีพการสร้างมาตรฐานวิชาชีพค้าปลีกในประเทศไทยมีความสำคัญอย่างไรวันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สันติท่องแก้วซึ่งเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการของคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการโดยตรงสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์วันนี้อาจารย์มาประชุม ร่วมกับผู้รับรองและผู้เชี่ยวชาญในสาขาธุรกิจที่เกี่ยวกับค้าปลีก
ใช่ครับ ครับ
มีความสำคัญหรือเป็นมาเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับคือเรื่องมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพสาขาธุรกิจค้าปลีกเนี่ยนะครับทางคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยก็ได้ ร่วมทำกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งสาขานี้เนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยนับว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ริเริ่มขึ้นมานะครับสำหรับประเทศ
ครับ
ทางตะวันตกเนี่ยอย่างเช่นประเทศอังกฤษประเทศ นิวซีแลนด์ประเทศอย่างในอาเซียนก็มีสิงคโปร์ที่เขาได้
ครับ
ริเริ่มทำไปแล้วที่ผมพูดว่าต้องริเริ่มเนี่ยครับเพราะว่า
ครับ
มาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำเสร็จแล้วจบกันเลย
อืม
ก็จะต้องมีการรีวิวมีการทบทวน
อืม
ว่า หลังจากที่ใช้ไประยะหนึ่ง ตอนนี้แรงงานของเราเนี่ย
อืมอืมอืม
มีการอบรมมีความชำนาญมีความรู้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นในตัวคุณวุฒิเหล่านี้
ครับ ฮะ
อาจจะต้องมีการปรับในรายละเอียด
ครับ
นะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นการเปิดโครงการในการจัดทำครับ
เปิดตัวเลย
เปิดตัวเพราะว่าเป็นการนัดประชุม เขาเรียกว่าคณะผู้รับรอง
อืม
มาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพสาขาธุรกิจค้าปลีกเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ประกอบการตัวแทนผู้ประกอบการที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจค้าปลีกมากัน
ครับ
ตัวแทนจากเดอะมอลล์กรุ๊ปตัวแทนจาก ตั้งวัวเสงตัวแทนจาก
อืม
Family Mart
ครับ
ตัวแทนจากเซ็นทรัลตัวแทนจากสมาคมค้าปลีกทั้งหลายนะครับมีมา
ครับ ครับก็ครอบคลุมผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับค้าปลีก
ครอบคลุม ครับ
ที่เราได้เห็นคำสัมภาษณ์เห็นการวิเคราะห์ของแต่ละท่านอยู่แล้วชื่อเหล่านี้ก็ปรากฏอยู่
ครับ ครับ
หลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ย ประเทศไทยได้อะไร จะมีประโยชน์กับประเทศไทยยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ คือถ้าพูดถึงว่าที่สุดแล้วนะครับที่สุดแล้วในอาเซียนเนี่ยผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นอย่างเราพูดถึงเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงานนะ
อืม ครับ
สาขาธุรกิจค้าปลีกเนี่ยก็มีแรงงานซึ่งอยู่ในสาขาธุรกิจค้าปลีก
ใช่ใช่ใช่
เมื่อเราทำมาตรฐานคุณวุฒิอันเนี้ยออกมา เรากำลังทำมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพสาขาธุรกิจค้าปลีกของประเทศไทย
ครับ
แต่อนาคตเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องปรับให้เข้ากันในกลุ่มอาเซียนและจริงๆมาตรฐานนี้ต้องนานาชาติด้วย
ครับ อืมอืม
ซึ่งจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้ สามารถที่จะเคลื่อนย้ายแรงงาน
อืมอืม
ได้แล้วก็นอกจากเคลื่อนย้ายแรงงานในระหว่างประเทศแล้วเนี่ย ยังพูดถึงการเคลื่อนย้ายการเปลี่ยนงานไปสู่อาชีพอื่น
ด้วย
ด้วย
เออเออเออ
จะพัฒนาไปสู่จุดนั้นครับ
แสดงว่าพอได้มาตรฐานของอาเซียนแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ก็ต้องได้มาตรฐานสากลด้วย
มาตรฐานสากลด้วยจะยกระดับไปในลักษณะนั้นครับคือต้องทำต่อเนื่องครับ
ครับ ซึ่งพอได้ มาตรฐานอาเซียนก็มันก็ไปตรงกับที่อาจารย์ว่าคือการเคลื่อนย้ายแรงงาน
ครับ ครับ
ได้อิสระเสรี
ใช่ครับใช่ครับ
พอมีมาตรฐานร่วมกันสิงคโปร์มีมาตรฐานเรามีมาตรฐาน
ใช่ครับ
แรงงานเราได้มาตรฐานก็ไปทำงานสิงคโปร์ได้
ใช่ครับ
แรงงานมาเลได้มาตรฐานก็มาที่เราได้
มาที่เราได้หรือ
มันก็ concept ก็ดีนะผมว่านะ
เราก็ไปที่เขาได้แต่หมายความว่ามาตรฐานนี้ได้รับการยอมรับร่วมกันซึ่งจริงๆในกลุ่มอาเซียนเราก็มีการ เหมือนตก เป็นการรวมกลุ่มกัน
ครับ
แล้วก็มีการเซ็น MOU ในลักษณะที่จะทำงานแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยน
ครับ
สิ่งเหล่านี้ด้วยครับซึ่ง
โครงการนี้อาจารย์รับผิดชอบนี่เสร็จเมื่อไหร่ครับอาจารย์
จะเสร็จ กันยา 2558
เพราะฉะนั้นพอหลังกันยาก็ประเทศไทยก็จะมีมาตรฐาน
ครับ
วิชาชีพในค้าปลีกในธุรกิจค้าปลีกโดยตรง
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะเป็นประโยชน์
ซึ่งจะต้องได้รับการรับรองจาก คณะผู้รับรองวันนี้นะครับ
วันนี้ ครับ
ต้องมีเสียงเป็นเอกฉันท์ว่ารับรอง ซึ่งคณะผู้รับรองเนี่ยมีทั้งหมด10ท่าน
ครับ
ซึ่งถ้า10ท่านนี้มีเสียงเป็นเอกฉันท์ว่ารับรองมาตรฐานคุณวุฒิก็
ท
จะ
ี่
ครับ
อาจารย์ไปศึกษามาว่า
ครับ
มาตรฐานวิชาชีพในธุรกิจค้าปลีกของประเทศไทยจะต้องมี1
ครับ
2 3 4 5 ให้10ท่านนี้รับรอง
ครับ รับรองครับคือ ผมเนี่ยไปศึกษาว่าของประเทศทั้งหลายในสากลแล้วก็อาเซียนเนี่ยก็ทำยังไง
ครับ
เสร็จแล้วมานำเสนอ เสร็จแล้วเนี่ยด้วยหลักการจัดทำมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพนี้
อืมอืม
หลักการคือให้คนที่อยู่ในกลุ่มอาชีพเนี่ยเป็นคนยกร่างขึ้นมา
อืม อืม
สถาบัน คือมหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ที่ปรึกษาคณะที่ปรึกษาเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือน แผนกธุรการ
อืม
ในการรวบรวม
รวบรวม
ความคิดเห็น
ครับ
รวบรวมความคิดเห็นและรวบรวม หลักทฤษฎีทั้งหลาย
ครับ
มานำเสนอ
ครับ
แล้วก็ให้ทางคณะผู้ทำงานและคณะผู้รับรองซึ่งอยู่ในกลุ่มอาชีพเนี่ย
อืม ครับ
รับรองครับ
เพราะว่าคนที่อยู่อาชีพนั้นเนี่ยเขาก็รู้ดีมากที่สุด
รู้ดีกว่า
รู้ดีมากที่สุดนะครับก็ส่งข้อมูลข่าวสารให้อาจารย์
ครับใช่ครับ
อาจารย์ก็ไปจัดระบบ มาตรฐานวิชาชีพให้เกิดขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ซึ่งพออาจารย์พอจะบอกได้ไหมณวันนี้พอจะบอกได้อย่างว่ามาตรฐานที่ว่าเนี่ยดูเรื่องอะไรบ้างครับ
คือเวลาเราพูดถึงมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพสาขาธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเราก็ เริ่มจากไปศึกษาวิธีการในการยกร่างตรงนี้ก็เรียกว่าวิธีการ วิเคราะห์หน้าที่
ครับ
การวิเคราะห์หน้าที่นี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ คำว่าสมรรถนะ
อ๋อดูมาสมรรถนะ
ซึ่งคำว่าสมรรถนะ
อืม
ของ แรงงานหรือว่าของคนทำงานเนี้ย
ครับ
คำว่าสมรรถนะเนี่ยให้แยกเป็นสองส่วน
อืม
คือส่วนที่หนึ่งคือเรื่องของความรู้
ความรู้
ส่วนที่สองเป็นเรื่องของทักษะประสบการณ์
ทักษะ ความรู้ทักษะ
ครับ ทักษะประสบการณ์
ประสบการณ์
เพราะในแต่ละเรื่องซึ่งจะจำแนกออกไปนะ
ครับ
ในกลุ่มอาชีพซึ่งวันนี้ทางคณะผู้รับรองเนี่ย จะเป็นคน บอกว่า เราจะทำมาตรฐานอาชีพธุรกิจค้าปลีกเนี่ย ใน สาขาธุรกิจค้าปลีกเนี่ยแบ่งเป็นอาชีพย่อยอะไรบ้างซึ่ง
อืม
ว่าไปตามกระบวนการที่เรียกว่า functional analysis เนี่ย
อืม
นะซึ่งก็คือเป็นการวิเคราะห์หน้าที่อันนี้นะครับ
ครับผม ครับก็เป็นประโยชน์กับประเทศไทยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าพอหลังจากเสร็จเนี่ยก็จะ ให้สามารถจัดระบบระเบียบมาตรฐานวิชาชีพของ
ครับ
ธุรกิจค้าปลีกในประเทศไทยมากขึ้นอาจจะต้องต่อไปอาจจะต้องไปประชุมกับในอาเซียนด้วยหรือเปล่า
ได้ครับ ครับ คือหลังจากนี้เนี่ยเอาแค่อย่างในประเทศไทยเราเนี่ยครับเมื่อเรามีมาตรฐานขึ้นมา step ต่อไปก็คือสถาบันการศึกษาจะต้องเอามาตรฐานเนี่ยนะครับ
อืม
ไปพัฒนาเป็นหลักสูตร
อ๋อ
เพราะที่ผ่านมาเรากำลังพูดว่า
ต่อไป
สถาบันการศึกษาเนี่ยผลิตนักศึกษาออกมาแล้วเนี่ยไม่สามารถทำงานได้
เออ
เพราะเรามีแต่ความรู้ครับเมื่อกี้เราพูดถึงสมรรถนะสมรรถนะมีสองส่วน
ครับ ครับ
คือความรู้กับ ทักษะและประสบการณ์
ครับ
ซึ่งพอทำมาตรฐาน คุณวุฒิวิชาชีพออกมามีคำว่าสมรรถนะ
อืมอืม
นอกจากความรู้ที่ได้จากการเรียนแล้วเนี่ยจะต้องมีการสั่งสมประสบการณ์ด้วย
อืมอืม
ดังนั้นคนที่ทำงานอยู่ในสาขาธุรกิจค้าปลีกซึ่งมีประสบการณ์
อืม
แต่ว่าเขาอาจจะจบแค่ป.4
ครับ
แต่พอทำมาตรฐานออกมาปุ๊บเขาสามารถมาทดสอบ
อ่า
แล้วได้ระดับคุณวุฒิซึ่งอาจจะสูงกว่าปริญญาตรีก็ได้
อืม ขอบคุณอาจารย์สันติมากๆนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สันติต้องแคล้วเป็นรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับที่มาให้ความรู้วันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องของมาตรฐานวิชาชีพในธุรกิจค้าปลีกนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ประเทศไทยได้มีโอกาส จัดทำซึ่งหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยประเทศอาเซียนทุกประเทศก็จะต้องมีมาตรฐานวิชาชีพซึ่งเหมือนที่ท่านอาจารย์สันติได้พูดไปแล้วว่าเพื่อจะรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเต็มรูปแบบในส่วนที่เป็นการเคลื่อนย้ายแรงงานวิชาชีพเราก็ไปทำงานที่สิงคโปร์ได้สิงคโปร์มาทำงานที่เราได้และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกต่อไปจะต้องเป็นการจัดทำเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นนั่นคือว่าวิชาชีพที่อยู่ในธุรกิจค้าปลีกเนี่ยจะต้องได้มาตรฐานเดี๋ยวก็จะไปทำเป็นหลักสูตรเป็นเรื่องเป็นราวให้สถาบันการศึกษาเนี่ยไปดำเนินการนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นการทำงานวิจัยของท่านอาจารย์สันติแล้วเนี่ยเราก็อาจจะได้มีโอกาสเชื้อเชิญท่านอาจารย์มาให้ความรู้เพิ่มเติมนอกจากนี้ขณะนี้งานวิจัยก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการอยู่นะครับผมคิดว่างานวิจัยเสร็จแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากๆในการสร้างมาตรฐานหนึ่งมาตรฐานในวิชาชีพของประเทศไทยครับสวัสดีครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์อัดนะครับที่ให้มุมมองเรื่องพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นค่ะ